เมื่อกี้เราไปไหนมาลูก
ก็ ไปซื้อน้ำกับ น้ำแข็งมาครับ
อ้าวซื้อมาทำอะไร
ฉันก็ซื้อน้ำแข็งมาทำน้ำแดงโซดากินครับ ส่วน ชาเขียวก็ของแม่ครับ แล้วก็ จะไม่ได้แล้วว่ากาแฟอะไรปั่นอ่ะ
ของใคร
ของพ่ออาครับ
ทำไมไม่หนูไม่ซื้อที่ร้านทีเดียวเลยจะได้จบๆไป
ฮะ
ทำไมหนูไม่ซื้อที่ร้านทีเดียวจะได้จบๆไป
เอา อยู่บ้านก็มีอยู่จะซื้อทำไม
อ้าวเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
อะไร
ควรจะประหยัดด้วยนะครับนี่มันยุคโควิด
โอเคประหยัดก็ประหยัด ของตัวเองมีน้ำแข็งครับ ส่วนของแม่กับพ่อสั่งสำเร็จหมดเลย เขาจะมาทำกินเองครับ เพราะที่นี่มี น้ำแดงและโซดาอยู่แล้ว อร่อยไหม อร่อยไหม
เหลืออยู่ครับ
ฝีมือใคร
ฝีมือแม่ครับ
อ้าวนึกว่าทำเอง